แม่ลูก พักผ่อนตามอัธสะอัธยาศัยยามเย็นจ้า แม่บวบกับลูกฮิปโป กับหมีควายเว้ยส่งผมกันกระโปะแม่มานั่งไก่กล้อง <laughs> เห็นแต่หัวกันกระโปะเพเวอยู่หมีควายก็ได้ โอ้ย คนสวยนะสู สวยก็มูก็พวกนั่งจังไดนั่งโซ่ทรงผมกันกระโปะแล้วไผซิมีคือหมีควายแล้วเนาะเว้ยธรรมชาติสรรสร้างคือเขาว่าน่ะบ่สรรสร้างจังไดกันกระโปะมาครึ่งหัวฮะนี่แหม โอ้ยบ่คือพ่อเทพบุตรดอกเนาะเทพบุตรฮิปโปป๊าดหล่อหล่อเหลือเกินลูกชายฉันหล่อแบบบ่ต้องปรึกษาไผพู้นแหล้วท่าย่างแหมอุดปัดอุดปัดไปพู้นแหล้ว หาหม้องซนนอนแล้วบัดนี้ กินข้าวอิ่มแล้วหาหม้องซนนอนแล้ว แม่ก็ไปไสพู้นน่ะ ไปหาตุ๊กตามาเล่นใจขึ้นแต่ก็ลูก อยากหยอกลูกหยอกเต้าพู้นมาเร็วไปเร็ว โอ้ยเนาะๆๆกล้องก็จับนำฮอดบ่ทัน。